ก็จะโอเคอยู่นะ เอาได้ เอา งามๆ อันนี้ก็กำลังขึ้น อันนี้มันจะแก่ลงเถอะ โอ้ ยังเอาได้อยู่ โอ้ ที่มันได้อยู่ แก่ละ โอ้ นี่ โอ้ นี่พอดีงาม ใผได้กินเห็ดนี่ติดใจ คนฝรั่งมังค่าเขาชอบกินเห็ดนี่ เห็ดคิง อันนี้มันอยากเฒ่าแล้ว ช้าหน่อยหนึ่ง มันเอาได้ เอาขามัน อันนี้แก่แล้วเนาะ โอ้ แก่หมดแล้ว เฒ่าหมดแล้ว เอาได้อยู่แล้วเนาะ ตัวพุ่นแก่แล้ว ของเรา ตัวนั้นแก่แล้ว ตัวนี้เฒ่าแล้ว นี่ตัวนี้เนาะ มันได้เฒ่าหมดนะ มันพื้นเอาได้อยู่ เอาเท่านั้น ปาดเอาขามัน เอาดอกอาจจะได้อยู่ เอาดอกมัน นี่ ตั้งหน้าว่ากันไป นี่ พุ่นน่ะ ปาดเอานี่ นี่ พุ่นน่ะ เห็ดหวาน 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 อึ๊บ โอ้ โอ้ ตัวนี้กำลังจูบเลยเนี่ย แม่นบ่ ใช่เหรอ คุณน่ะ จะเข้าแล้ว ตัวนั้นนะ มาซ่าเนาะ เลือกอัน ตัวซ้ายมือนี่ได้อยู่นี่ ซ้ายมือนี่ได้อยู่ โอ้ นั่น ตัวนั้นก็ได้อยู่ ຕົວນັ້ນໄດ້ບໍ່? ລອງນີ້ນະ. ໂອ້ຍ ໂອ້ ເທົ່າ ໂອ້ ເອົາໄດ້ຢູ່ ເອົາໄດ້ຢູ່ ນີ້. ເອົາໄດ້ຕົວນັ້ນ ເອົາໝົດເລີຍນະ ໄດ້. ເຈົ້າຕັດຕີນເຫັດ ພະຍາຍາມເສຍຈະລວຍ ມັນກໍເສຍໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເລືອກເອົາໄດ້ຢູ່ ເລືອກເອົາເນາະ ຕໍ່ນັ້ນນະ ຕົວໜ້ານີ້. ໂອ້ ດອກນ້ອຍເນາະ ດອກນ້ອຍກໍງາມ. ໂອເຄ ທາງບົນເຮົາມີຫຼາຍ ພະຍາ. ເຫັດຫວານນະພີ່ນ້ອງ ເຫັດຫວານນະ. ອັນນີ້ເປັນເຫັດເມົາພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ກິນອັນນີ້ເດີ. ນີ້ ນີ້ ອັນນີ້ນີ້ກໍລຳໄດ້ ເຫັດເຫຼືອງໜຶ່ງ. ນີ້ເຫັດເມົານີ້. ກຳລັງງາມນະ ກຳລັງງາມ ເອົາໄດ້ໝົດເລີຍພຸ້ນນະ. ໂອ້ ອັນນີ້ແກະ ນີ້ແກະ ເອົາຕົ້ນ ເອົາຕົ້ນມັນ ໂອ້ ຂາວ. ວັນໄວ້ໄດ້ສ່ຳນີ້ນະ ນີ້ກຳລັງແມ່ນ ປ່ອຍມັນກ່ອນ. ໄມ່ ປາດ ໂອ້ຍ ມານັ່ງນີ້ເດີ ເຫັດບັກຫຼາຍໆນະ ເຫັດພໍດີງາມນະ. ຕົວນັ້ນດອກ ໂອ້ ບານລະຕົວນັ້ນ ພຸ້ນນະ.
นี่ก็จุ อันนี้มันบาน ตั้งลุ่ม เวลามันสุกแล้วมันจะนุ่ม หวาน เห็ดนะพี่น้อง ลำก็เห็ดทุกชนิด แซ่บก็เห็ดทุกชนิดเลยนี่ คันคนมักหวานว่านะ ของห้องเห็ดคิงหวาน นี่ถ้าตัวใดมันแก่ เขาจะเอาแต่ขาแต่ตีนมันนี่ อันนี้ก็จะเอาได้อยู่ บ่ได้ บางคนเขาก็เอา อันแก่ส่ำนี้ ถ้ามันมีหลายนี่เขาก็เอาแต่นั่นมัน อันนี้พอดีงามนี่ เอาไปปิ้งไปแกง หยังได้หมดเลย แต่ตำน้ำพริกอาจจะบ่ค่อยได้ เพราะบ่นั่นเท่าใด เพราะมันหวานเกินไป นี่ เต็ม เอาตัวนี้
มันพอคน
ตุ้ยตุ้ยตันเนาะ โถ่ เขาเลี้ยงแบบทหารเกาหลีเหนือเลยเนาะ
ในปี ค.ศ. 2019 คิดเป็น 36% ของยอดการใช้จ่ายด้านกลาโหมทั่วโลก
เห็ดนี่ลำเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดนี่
ฝรั่งเศส
เขาฮ้อง
เยอรมนี
เห็ดคิง
และจีนตามลำดับ ซึ่ง
คันอยู่บ้านเฮาก็มีเห็ดอันหยังก็ เห็ดฟัน เห็ดน้ำนมอย่างนี้แหละ แต่อันนี้มันจะลำ มันจะแซ่บกว่า
ในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ทั้งกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ ดังจะเห็นจากอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สหรัฐอเมริกาผลิตออกมา ล้วนดูจะมีรูปร่าง
นุ่ม
ที่ทันสมัย แปลกตาอยู่เสมอครับท่านผู้ชม และเมื่อไม่นานมานี้ กองทัพเรือสหรัฐได้มีการรับมอบเรือพิฆาตลำใหม่ ที่ถือว่าเป็นเรือที่มีความทันสมัยมากที่สุด
อันนี้เป็นตีนมัน ขามัน
นั่นก็คือเรือ USS Zumwalt DDG 1000
ซอยไว้
โดยมันถูกพัฒนา
เอาปิ้งนี่ ลำที่สุด อันปิ้ง ตีนมัน
ในศตวรรษที่ 21
เนาะ นุ่มเห็นบ่
การวางกระดูกเรือเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ค.ศ.
เวลาเฮาปิ้ง มันสุกแล้วมันจะนุ่ม มันจะอ่อน
เรื่อยมา จนมีการส่งมอบเรือดังกล่าวอย่างเงียบๆ เมื่อไม่กี่วันมานี้ เนื่องจากสถานการณ์การ
ล้างสองน้ำ เอานึ่ง ต้องนึ่งหลาย ອັນນີ້ເປັນໂຕແກ່ມັນ ເອົາຕັດເອົາແຕ່ຂາ ເອົາແຕ່ຕີນມັນມາ ຈະເອົາໜຶ້ງ ເອົາໜຶ້ງ. ໃກ້ສຸກແລ້ວ ເຮັດຫຍັງ? ສຸກແລ້ວ ສຸກແລ້ວ. ເອົາ ກິນໄປ. ໂອ້ ເໝືອນຕາວເນາະ. ເອົາມາກິນທັງງອດງອດງອດເອົາເນາະ. ຫອມເນາະ ລ້າງມືເນາະ. ໂອ້ຍ ຮ້ອນ ຮ້ອນ ຮ້ອນ. ເອົາຜັດໃສ່ເນີຍຫັ້ນນະ ເລືອດນ້ຳມັນຫອຍ. ໝູສາມຊັ້ນ ລຳຂະໜາດນັ້ນ. ຂາວຈັ๊ວະ. ເອົາໄວ້ທີ່ນີ້ປາ ນັ້ນ ຢ່າງນະຮະ. ໂອເຄ.